สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ในคลิปนี้ก็จะมานะครับ ดูถังนะครับ ถังเครื่องกรองน้ำนะครับอ่าที่มีสารอะไรต่างๆครับ โดยปกติแล้วก็จะใส่อยู่สามสารนะครับ แล้วก็จะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับอ่าส่วนล่างส่วนกลางแล้วก็ส่วนบนนะครับ โดยทั้งหมดนะครับอ่ะจะมีอีกส่วนนะครับ ส่วนเล็กๆตรงนี้ จะเป็นพื้นที่ว่างนะครับ ตรงนี้เราอย่าไปเติมสารนะ ตรงนี้ต้องเป็นเหลือช่องว่างเอาไว้ แล้วเราจะเติมสารมันจะมี สามสารครับ อันดับแรกครับเราก็ต้อง ใส่สารแรกเลยนะครับ จะเป็นสารคาร์บอนนะครับ สารคาร์บอนก็จะใส่ไปอันแรกครับ ส่วนปริมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ทำงานจริงๆ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ อันนี้ยังไม่มีโอกาส อันนี้คือ มาเล่าให้ฟังก่อนนะข้างบนสุดเลยต้องเหลือพื้นที่ไว้ให้เป็นช่องว่างนะครับ อย่าไปใส่ตนตันนะครับ ต้องเหลือพื้นที่ไว้นะครับ ถ้าใครจะเปลี่ยนนะครับ ก็จะมีอยู่สามสารเลยนะครับ ข้างอันแรกเลยครับ ข้างล่างสุดจะเป็นคาร์บอน อันที่สองเป็นแมงกานีส อันบนแล้วก็เป็นแอนทราไซต์นะครับ แล้วก็บนสุดเลยก็เหลือช่องว่างไว้อีกนิดนึงนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไม่มีหน้างานจริงให้ได้ถ่ายคลิปนะครับแต่ถ้ามีหน้างานจริงๆให้ทำแล้วก็จะถ่ายคลิปแล้วก็มาทำวิธีวิธีทำให้เพื่อนๆดูครับว่าเปลี่ยนยังไงล้างยังไง แล้วก็ตอนใส่สารเสร็จแล้วเขาเทสน้ำกันยังไงก่อนจะเอาไปเข้าแท้งนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับถ้ามีโอกาสทำคลิปเดี๋ยวก็เอามาให้ชมกันนะครับเพื่อนๆอ่ะเอาละครับยังไงอย่าลืมลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับ